แพร่ข่าวออนไลน์ สื่อออนไลน์ของคนแพร่ ข่าวนี้เป็นข่าววิทยาลัยเทคนิคแพร่ได้มีพิธีมอบประกาศนียบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาอย่างยิ่งใหญ่ค่ะ โดยในวันนี้ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบสามนาฬิกา ที่ห้องประชุมมเหสักข์ วิทยาลัยเทคนิคแพร่ นายยศพล เวณุโกเศศ รองเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษา เป็นประธานในพิธีมอบประกาศนียบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษา ภาคเรียนที่สอง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีนายอัศวิน ขมอาวุธ ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคแพร่กล่าวรายงาน โดยมีแขกผู้มีเกียรติอาทิเช่น นายถนอมอินกัน นายกสมาคมผู้ปกครองและครูวิทยาลัยเทคนิคแพร่ นายโอภาสปัญญาพฤกษ์ ผู้อำนวยการวิทยาลัยอาชีวศึกษาแพร่ คณะกรรมการวิทยาลัยเทคนิคแพร่ คณะกรรมการสมาคมผู้ปกครองและครูวิทยาลัยเทคนิคแพร่ คณะผู้บริหารสถานศึกษา สังกัดอาชีวศึกษาจังหวัดแพร่ คณะครูและบุคลากรทางการศึกษาร่วมพิธีในครั้งนี้ค่ะสำหรับในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีผู้สำเร็จการศึกษาและเข้ารับประกาศนียบัตรในวันนี้ได้แก่ ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพหรือปวช และระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงหรือปวส รวมทั้งสิ้น เจ็ดร้อยห้าสิบสอง คน ในจำนวนนี้เป็นผู้สำเร็จการศึกษาที่มีผลการเรียนยอดเยี่ยมในแต่ละระดับและสาขางานจำนวน ยี่สิบหก คน เข้ารับเกียรติบัตรผู้มีผลการเรียนยอดเยี่ยมในวันนี้ด้วยค่ะ หลังจากเสร็จพิธีมอบเกียรติบัตรแล้วได้ให้ครอบครัวและพ่อแม่ผู้ปกครองของนักศึกษาได้แสดงความยินดีบริเวณหน้าตึก ซึ่งเป็นลานกิจกรรมต่างๆ ซึ่งมีครอบครัวและพ่อแม่ผู้ปกครองร่วมแสดงความยินดีกับนักศึกษาที่สำเร็จการศึกษาในวันนี้อย่างอบอุ่นชื่นมื่นและซาบซึ้งใจค่ะ
ขอทวยเทพ
กายวาจาใจ ทั้งต่อหน้าและลับหลัง ทั้งโดยเจตนาและไม่เจตนา
ตังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันนังภันเต ติสรเนนะสห ปะยัมปิมะยังภันเต ติสรเนนะสหปัญจศียัมปิมะยังภันเต ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธัง
สรังสรณังคัจฉามิปิสังฆังสรณังคัจฉามิปานาติปสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทัง
เอสุมิชฌาจาราเวรมณี สิกขา สีเลนะนิพพุติยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
และใคร่ขอเรียนเชิญผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคแพร่ นายอัศวิน ข่มอาวุธ กล่าวรายงานต่อท่านประธานในพิธีขอกราบเรียนเชิญค่ะ
เลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ประธานในพิธี กระผม นายอัศวิน คงอาวุธ ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคแพร่ พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร ครู นักเรียนนักศึกษา ตลอดจนแขกผู้มีเกียรติที่เข้ามาแก่ผู้สำเร็จการศึกษา ภาคเรียนที่สองปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในวันนี้ และในโอกาสนี้ กระผม ขออนุญาตรายงานวิทยาลัยเทคนิคแพร่ จัดการศึกษาในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพจำนวน เก้า สาขางาน หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงจำนวน สิบสาม สาขางาน บุคลากรทางการศึกษา ล้วนมีความมุ่งมั่นในการจัดการศึกษา สาขางานเครื่องกลอุตสาหกรรม สาขางานเครื่องมือกล สาขางานโครงสร้าง สาขางานไฟฟ้ากำลัง สาขางานก่อสร้าง สาขางานสถาปัตยกรรม สาขาการสำรวจ และสาขางานเทคนิคคอมพิวเตอร์ ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง สาขางานยานยนต์ สาขางานเทคนิคยานยนต์ไฟฟ้า สาขางานไฟฟ้ากำลัง สาขาอิเล็กทรอนิกส์อุตสาหกรรม สาขางานอิเล็กทรอนิกส์การแพทย์ สาขางานก่อสร้าง สาขางานเทคนิคสถาปัตยกรรม สาขางานสำจำนวน ยี่สิบหก คน เข้ารับเกียรติบัตรผู้มีกระผมใคร่ขออนุญาตนำผู้สำเร็จการศึกษาเข้ารับเกียรติบัตรผู้สำเร็จการศึกษาที่มีผลการเรียนยอดเยี่ยม และประกาศนียบัตรให้โอวาทแก่ผู้สำเร็จการศึกษา เพื่อเป็นแนวทางในการดำรงตนให้เป็นผู้เจริญก้าวหน้าสืบไป ขอขอบคุณครับ
การศึกษา สองพันห้าร้อย หกสิบห้า ที่มีผลการเรียนยอดเยี่ยม ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ สาขางานยานยนต์ นายอภิชาติ อุตสาห นายณัฐพัฒน์ ลูกประคำ สากรรม นายสัพโพพล สางานเครื่องมือยนต์ นายธัญญากร คำปรีชา สาขาประถมพร นางสาว สุชยา สันติวัฒนกุล สาขางานก่อสร้าง นายเทวันฤทธิชัย สาขางานสถาปัตยกรรม นายชวลิต ขัดแสนจักร สารุกิจดวงจันทร์ สาขางานเทคนิคคอมพิวเตอร์ นายกิตตินันท์ วุฒิ ระดับประกาศชั้นสูง สาขางานนายสุเมธ หางสอน นายพุทธิพงษ์ ขางานยานยนต์ไฟฟ้า นายคุณนนท์แนวล่า กรรม นายพงศธรใจเฉพาะ นายธนกรแก้วมณี สา นางสาวนิพ สาขางานอิเล็กทรอนิกส์ นายวรวิทย์ฟองจันทร์ กิติเงิน สาขางานก่อสร้าง นายเอื้ออังกู สาขางานสถาปัตยกรรม นายสิทธินนท์โลกคำลือ สาขานายนกรชำนาญประกรณ์ สาขางานนายนราธิปทาคำ สาขางานนัก
มะอิโตทินนังเปตาเนปุเรนตุสังฆปา
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
ลำดับต่อไปใคร่ขอเรียนเชิญท่านแขกผู้มีเกียรติดังรายดังต่อไปนี้
ปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินนังเปตานังอุปกปปติโทติระโสยถา ติโยภวัตวันตรายโย สุขี อายุโก ภวะอภิวัจจายโน จัตตารโอ ธัมมาวัฏันติอาภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพภาเวนัสทธาโสติ ภวันตุเต
ขณะนี้พิธีสงฆ์ได้
รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งระดับชาติ นายภูมินทร์ อินสอนใจ นายรัฐภูมิเวียงนาค นายสหรัฐ นาคสงวน ครูผู้ควบคุม นายกันเสาแดง
นางสาวเจริยา นาปรัง นางสาวสุภานันท์ ทิติรัตนวรกุล นางสาวพิชยาภา พิโยชูโต ทักษะสถาปัตยกรรมระดับปวสผู้ควบคุม นางสาวมานิชา พิญโยชูโต คนรุ่นใหม่ระดับชาติ ผลงานเครื่องเพาะเมล็ดแคคตัสระบบปิด ควบคุมด้วยแอปพลิเคชัน ระดับมาตรฐานเหรียญเงิน นายสิริพงษ์บุญประสิทธิ์ นายณัฐนนท์ปัญญาไวย นายกิตินันท์วุฒิ ครูผู้ควบคุม ว่าที่ร้อยตรีธวัชชัยสุขเขื่อน และนายเอกชัยสอนชัย
ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญท่านประธาน
และที่สำคัญครับสิ่งที่ท่านผู้บริหาร อาชีวศึกษาจังหวัดแพร่ครับท่านผอ.ภาคนะครับ ท่านประธานอาชีวจังหวัดแพร่นะครับท่านผอ.อัศวินนะครับ ผู้อำนวยการเทคนิคแพร่นะครับท่านคณะผู้บริหารนะครับคณะครูนะครับของอาชีวศึกษาจังหวัดแพร่นะครับโดยเฉพาะที่วิทยาลัยเทคนิคแพร่นะครับน้องๆนักเรียนนักศึกษานะครับทุกท่านนะครับที่ วันนี้ถือว่าเป็นวันที่ท่านดูแล้ว หล่อสวยมากนะครับผมขอชื่นชมนะครับในความสำเร็จนะครับที่ทุกท่านนะครับได้มุมานะบากบั่นนะครับต้องขอแสดงความยินดีกับน้องทุกคนนะครับก็ขอให้เป็นเมล็ดพันธุ์นะครับที่เพียงพอไปกับนะครับ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาครับโดยวิทยาลัยเทคนิคแพร่นะครับและทุกวิทยาลัยในอาชีวศึกษาจังหวัดแพร่ผมว่าเช่นเดียวกัน เพราะว่าวันนี้มาเห็นนะครับทั้งระบบการเรียนการสอนนะครับและได้มาเห็นน้องๆนะครับตั้งแต่ช่วงที่มานะครับสายๆหน่อยไปถึงความ เป็นบุคลิกนะครับทั้งด้านความรู้นะครับบุคลิกภาพหลายๆอย่างที่แสดงออกแสดงเห็นถึงความสอนเด็กๆของท่านนะครับผมคิดว่า ท่านคงจะมีความภูมิใจยิ่งช่วงทำพิธี เคารพคุณครูนะครับผมว่าคุณครูทุกท่านคงจะมีความ ผมนึกขนลุกไปด้วยนะครับเห็นแล้วมีความปลื้มปิติครับกับลูกศิษย์ของเราครับที่สำเร็จ
กฤตนัยวุฒิ ขอกล่าวปฏิญาณตน ต่อที่ประชุมแห่งนี้
พร้อมนะครับ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
ครับ อ่าเชิญเลยครับ
เดี๋ยวขอยืนนิ่งๆเลยนะครับ
ที่ได้ให้ความร่วมมือจนงานสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีขอขอบพระคุณค่ะ
ครับตบมือห้องหนึ่งครับ ขอไว้ที่นี้ด้วยนะครับขอบคุณมากสำหรับน้องๆทุก
คุณแม่อยู่ใกล้ๆเลยเจ้า เออ